โอ้ยังเป็นของหมู่7 หมู่
คุณแม่มาลูกแม่มา
คุณแม่ฮะ คุณแม่ก็
ดูต่อครับดูคนต่อ อันนี้เป็นหมู่7นะครับบ้านแปดอ้อมนะครับแปดอ้อม ขบวนลำซิ่งนะครับลำซิ่งของหมู่7นะครับบ้านแปดอ้อม ลำซิ่งครับลำซิ่ง
สำหรับท่านที่ชมการไลฟ์สดนะครับ วันนี้เรามีตู้ลำโพงวางไว้นะครับใครไม่เห็นขบวนยางไปด้วย
สสเจ้าไม่เรียกว่ายังมาค่อย
ขบวนคณะกรรมการครับประกวดครับใครจะชนะครับ
ฝั่งนู้นนะพอดีผมตก
เรื่องโทรศัพท์ แผนดีกว่า
ใครกันจะไปใส่มาเหมือน20 ปีที่แล้ว
เน็ตไม่ค่อยดีนะครับ FC วันนี้ เลยถ่ายทอดสดไม่ค่อยได้ครับ
แล้วก็เวลา
ก็ดูติดตามนะครับ
จะไปดีดพิณ ให้กับดูสี มันก็เป็นหน้าที่
สวยเลยสาวน้อย คณะกรรมการนะครับ นี่จะเป็นขบวนลำซิ่งนะครับลำซิ่ง หมู่7นะครับหมู่7ลำซิ่ง เอา ไม่ต้องอายไม่ต้องปิด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่ออก YouTube แค่ออก YouTube <laughs> เดี๋ยวเป็นดารานะ โอ้หอบหาบมาเป็นพวงเลย <laughs> หาบมาเป็นพวงเลยแม่เอ้ย <laughs> ใส่ข้องเลยใส่ข้องเลย